ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Know Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับ ฝากกดหน่อยนะครับ กดหน่อยนะครับ กดเลยครับพี่ พี่ยังไม่ได้กดเลย กดเลย วันนี้เราเอา Z4 ครับ เป็นอีกคันหนึ่งที่พอดีหลังคาเปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างพี่ต้นนะเขาจัดการนะครับเขากำลังเปิดดูเช็คอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราจะเช็คอุปกรณ์ภายในรถทั้งหมดก่อนนะครับ ว่ามีอะไร fail
ตอนนี้คอมจิ้มนะครับเขากำลังทดสอบอยู่ อาการของรถคันนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีโค้ดที่เราจิ้มอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็เปิดประทุนเนี่ยมันจะมีติด อยู่นะครับ เหมือนมันไม่สั่งงานอยู่ ซึ่งตอนนี้ช่างเขาเช็ค mechanic หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว เหลือ coding นะครับ รถยุโรปส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเช็ค เอาง่ายๆเช็ค mechanic นะครับ เช็คระบบต่างๆ แล้วผิดปกติเนี่ย อาจจะต้องมีเกี่ยวกับพวกโปรแกรมนะครับ ซึ่งต้องใช้คอมพิวเตอร์เข้าไปสั่งงานกัน อาการเป็นไงครับ
ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของระบบ Central Lock นะครับ ฝากระโปรงก็คือกล่อง JB คือกล่องฟิวนะฮะกล่องฟิวใต้เก๊ะ
กล่องฟิวกล่องยังอยู่ใต้เก๊ะนะครับกล่องอยู่ตรงนี้
เป็นกล่องสีดำนะครับ แล้วก็กล่อง EMF Servo นะครับ แรงจ่ายไฟ อันนี้ก็คืออาจจะแบตหมดมานะครับ ตัว EMF ไฟตกนี่ก็แบตหมดแน่ๆเซนเซอร์แบบ
ตรงนี้แบตหมดมาหมดเลย
Hall ชุดหลังคายกเซนเซอร์ก็คือเป็นเซนเซอร์เช็ค status ว่ามันอยู่กับที่ไหม หรือว่าไม่อยู่ แล้วก็ตัว CAN ผิดปกติอาจจะเคยถอดCTM มาก็คือกล่องหลังคานะฮะ เซนเซอร์ฮอเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าการเลื่อนเปิด ฝาท้ายเนี่ย มันเปิดวงจรก็คือมันขาด มันหายไป
มันขาด วงจรมันขาด
วงจรมันหายไปคือเซนเซอร์มันหายไปนะครับ แล้วก็ micro switch เห็นไหมตัวสถานะของหลังคาเนี่ยมันไม่ขึ้น มันเกิดจากพวกนี้แหละครับ ที่มันเซนเซอร์มันไม่ครบ
ต้องนั่งไล่แก้ทีละอย่าง
ต้องนั่งไล่แก้ทีละหัวข้อนะครับ แล้วก็เรื่องของ SMF สาย CAN ผิดปกติก็คือชุด เชื่อมต่อชุดพวก FA เนี่ยมันผิดปกตินะครับ แล้วก็ FM แบบแบตหมด รถคันนี้เคยแบตหมดมานะ
ใช่แบตก่อนหน้านี้คือพอดีจอดแล้วแบตหมด
ครับ มันก็เลยไม่มีข้อความเดี๋ยวเราจะลบก่อนนะครับ
โอเคเดี๋ยวลบก่อน
เราลองลบดูก่อนนะครับ
แล้วก็ดูว่าตอนนี้เหลืออะไรบ้าง
เหลืออะไรบ้างแล้วก็มานั่งไล่แก้ทีละโค้ด
ทีละโค้ด
นะครับ เนี่ยก็จะเหลือเนี่ยสองตัวเนี้ยเห็นปะกับฝาท้ายต้องเช็ค
ต้องมาเช็ค
2 ตัวนี้ก่อนนะครับ ว่า เซนเซอร์ตัว2ตัวนี้ไม่อยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูแล้วก็ตัว K-CAN ผิดปกตินะครับ เราจะไปดูกันนะครับ แล้วก็เบรกมือแหล่งจ่ายไฟ เบรกมือนี่อาจจะเสียนะครับ กล่องเบรกมือเนี่ยอาจจะเสียนะครับ ก็ซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวเซนเซอร์ฮอหลังคาจะมีแค่3ตัวนี้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
หลังคา
เราไป เรา save ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังคาแบบ top แบบพับเก็บได้นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดบอกเรานะครับ แบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ว่าเซนเซอร์พังไปแล้วโมดูลเซอร์
มีเซ็นเซอร์พังกับสายไฟ
นะครับ
อาจจะต่อผิดมา
ใช่ครับมันบอกว่าเซ็นเซอร์แบบฮอเนี่ยยกชุดหลังคาเนี่ย ลัดวงจรเข้ากับขั้วบวก อันนี้ก็คือความผิดปกติที่เขารายงานมานะครับ แล้วก็ซึ่งสิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือมี FRM มี JBE นะครับ แล้วก็มี CAS นะครับที่เกี่ยวข้อง อันนี้คือ flex relay ของเขา แล้วก็ระบบการทำงานนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดู ตัวระบบ กันนะครับ อันนี้จะเป็น ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เขาบอกเรามานะครับ ตามข้อมูลทางเทคนิค ทีนี้เราจะไปดูเรื่องของผังสายไฟนะครับ ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรบ้างนะครับ เราก็ไม่วิเคราะห์ให้เต็มหน้าจอ
เมื่อกี้ฟ้องสองตัวนี้เดี๋ยวลองไล่ดูนะครับเนี่ยจะบอกอยู่ว่าตัวอยู่ตรงไหน
ตัวนี้ ก็จะมีตัวนู้นตัวหนึ่งนะครับ
หาย
แล้วก็จะมีอยู่ข้างบนหลังคาอีก 4จุด
สองตัวอีกสี่จุด
ทั้งหมดมี6จุด อันนี้เป็น ตัวเบรกมือนะครับ ตัวมอเตอร์มือด้านขวาเนี่ยอาจจะแหล่งจ่ายไฟไม่ไปนะครับ เราก็จะมาดูที่ control T หรือว่า ตัว ภาพรวมของมันนะครับ ก็เนี่ยจะเป็นของฟิวส์นะครับเดี๋ยวผมจะขยาย hotspot ตัวโปรแกรมให้มันจะขึ้นแดงมานะครับ ทีนี้เราขยายดู มันก็จะเป็นบอกว่า 401 เนี่ยกับฟิวส์ตัวนี้นะครับ
อ๋อ
เราก็ต้องไปไล่ฟิวส์ก่อนนะฮะ อันแรกเลย ต้องดูว่าฟิวส์เป็นตัวไหน มันบอกว่า F52 F ซึ่ง F52 ก็จะอยู่นี่ตัวนี้เลย
โอเคกำลังไล่ดู
นะครับ ลองไล่ฟิวส์ดูนะครับ
เขานั่งเช็ค
พอมา อันนี้ 14 ถ้าไฟมาก็ตัดทิ้งไปได้เลยว่ามันไม่ใช่ ถ้าไฟมาจากนี่แล้วทีนี้มันจะมีเรื่องของกล่องฟิวส์ตัวเนี้ย ที่มันจะปิด flex relay นะครับ เดี๋ยวเราต้องลองโปรแกรมมันก่อน
ไฟมาเดี๋ยวต้องลองโปรแกรมแล้วอ่ะเขาลองฮาร์ดแวร์แล้ว ถ้าฮาร์ดแวร์ได้ก็ต้องดูซอฟต์แวร์
อันนี้จะเป็นอาการที่เหลือนะครับ เราก็จะโฟกัสที่ตัวเซ็นเซอร์หลังคานะครับ ตัวเดียวนะครับ ตัว ABL ก็คือตัว เราเข้าไปดูว่าเหลือโค้ดอะไรนะครับ ทีนี้มันจะประเมินความผิดปกติให้เรานะครับ มันบอกว่าเซ็นเซอร์แบบฮอตัวนี้ช็อตอยู่นะครับ ก็คือลัดวงจรแหละ ก็คือมันเหมือนว่าผิดความผิดปกติหลังจากเราลบแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาหนึ่งครั้ง ก็คือที่บอกสาเหตุเกี่ยวข้องก็คือสายไฟชำรุด หรือเซ็นเซอร์ตัวชุดยก ชำรุดก็คือตัว I 01203 เห็นไหมฮะ
อืม
หรือว่าโมดูลตัวนี้มีปัญหา ทีนี้เราจะมาดูผังสายไฟนะครับ เราก็จะเข้าไปดู hotspot มันนะครับ แล้วก็เปิดเต็มหน้าจอเมื่อกี้ 205 เราก็มาไล่นะครับ I อันนี้คือ micro switch ตัวไหนนะครับ เราจะมาไล่ดูนะครับ เราก็มาไล่ดู 245อ่ะจะเป็นตัวนี้นะฮะ ที่เขาแจ้งมาว่ามันผิดปกตินะครับ สัญญาณผิดปกติเราก็เข้ามาดูเลย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวไฮดรอลิก นะครับ ก็คือ I01245 X700 เนี่ยก็จะเป็นตัว reed switch ตัวนี้ที่มีปัญหา
ชุดนี้นะครับที่เขาเสียตกสุดท้าย 1203เจอแล้ว
ใช่
ตอนนี้ช่างเขากำลังเช็คฟังก์ชันนะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้เขาเช็คแล้ว
reset
micro switch บางชิ้นทำงานไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ฝาท้ายปิดได้นะแต่เปิดไม่ได้เขาก็เลยจะสั่งงานจากโปรแกรมนะครับให้มันเปิด เมื่อกี้เช็ค micro switch นะครับอย่างที่บอกว่า01ก็คือเช็คแต่ละตัวเนื่องจากว่าตัว micro switch นี่เยอะมากดังนั้นต้องเช็คจากโปรแกรมนะพี่เนาะมันจะง่ายกว่า
ใช่ครับใช่ใช่
ซึ่งโปรแกรมสามารถเช็คได้หมดซึ่งอาการส่วนใหญ่ของรถที่เป็นรถประมาณปี 2000 กว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าซะเยอะ
ต้องใช้คอมพิวเตอร์หมดนะครับ
ใช้คอมพิวเตอร์หมดนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะรถเปิดประทุนเนี่ยหลายคันแล้วผมเห็นแล้ว
ก็ซ่อมไปหลายคัน
แต่น่าจะแต่นี้เราเจอสาเหตุแล้วครับเจอ micro switch ที่เสียแล้ว
ก็คือ
เดี๋ยวเราจะมานั่งรื้ออีกทีนึง
เราจะต้องถอดหลังคาโครงแข็งทั้งหมดนะครับ ฝากระโปรง
เพื่อมา setting
แล้วก็จะ เอาแค่โครงมัน setting นะครับ ว่าให้มันอยู่ จุดนะครับ เขาอาจจะเคยถอดมานะครับ หลังคาไม่สนิท มันก็เปิดไม่ได้นะครับรถตัวนี้รถพวกนี้
นี่เขากำลังเช็ค micro switch ตรงนี้นะครับตามที่เขาเช็คไว้ micro switch อยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีสวิตช์อยู่ เช็คตามที่เขาเช็คนะครับตามที่คอมพิวเตอร์มันแจ้งเขาลองมือจิ้มนะครับทำงานนะ
เล็กๆไปจิ้มฝั่งนู้น อ่ะเนี่ยนะครับ
หนึ่งทำงานนะครับเนี่ยเขาเอามือจิ้มเสร็จหนึ่งทำงาน
มันต้องเป็นหนึ่งทั้งหมดนะครับ มันถึงจะทำงาน
ฝั่งนี้ก็ทำงานครับ
โอเคทำงานนะครับทีนี้
ทำงานแล้วแต่ว่าเซตสองตัวนี้ที่เสีย
น่าจะผิดจุดเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสถานะขึ้นเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็คตัวฝากระโปรง ฝากระโปรงก็ไม่มีขึ้นนะครับ ฝากระโปรง2ตัวนี้ไม่มีขึ้นเลยนะครับ แต่ไอตัว ช่องเก็บสัมภาระขึ้นละนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์
เขาเช็คทั้งหมดเลยว่าอันไหนเสีย
มันจะต้อง ใช้ได้ทั้งหมด ต้องเป็นหนึ่งทั้งหมด ฟังก์ชันถึงจะทำงาน